วิธีออกจากกรรมภูมิของมนุษย์ผู้เกิดมา กรรมภูมินั้น เราจะออกจากกรรมภูมินั้นได้ เราต้องมาศึกษา ตามหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วนำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปประพฤติปฏิบัติเป็นสัมมาปฏิบัติ ศึกษาในปริยัติศึกษาในรายละเอียดของคำสั่งสอน แล้วลงมือประพฤติปฏิบัติ เราก็จะสามารถออกจากกรรมภูมินี้ได้ ในกรรมภูมินั้น เราควร สะสม สะสมทางออกคือศึกษา การศึกษากรรมภูมิ แล้ว เมื่อศึกษาดีแล้วว่ากรรมภูมิเป็นลักษณะอย่างนี้ เราติดอยู่ในกรรมภูมิอย่างนี้ ในกรรมภูมินั้นดังที่ผมได้ บอกเอาไว้ คือ อบายภูมิสี่ อบายภูมิสี่นั้นคือเหตพิมสงสาร คือเราตกอยู่ใน กรรมที่ไม่ดีกรรมนั้น คือกรรมที่ไม่ดีคือตกนรกได้รับแต่ความทุกข์ทรมาน ตลอดกาลเมื่อ เราตก อยู่ในนรก กรรมภูมินั้น ที่ต่ำที่สุดคือนรก กรรมภูมินั้น เมื่อตกในนรกก็จะได้รับความทุกข์ ไม่ว่างเว้นจาก กรรมเหล่านั้นกรรมเหล่านั้นจะส่งผลให้ เราได้รับทุกข์ในอบายภูมิ ทั้งสี่นั้น แต่ต่อมากรรมภูมินั้น ก็ยังมีมนุษยภูมิ มนุษยภูมินี้ยังถือว่าดีกว่ากรรมภูมิในเหตุพิมสงสาร กรรมภูมินี้เป็นกรรมภูมิมัชฌิมสงสาร เป็นกรรมภูมิชั้นกลาง มัชฌิมสงสารนี้ เมื่อเราตกอยู่ในมัชฌิมสงสาร เกิดมาเป็นมนุษย์ได้รับสุขบ้างทุกข์บ้างตามอัตภาพที่กรรมภูมินั้นปรุงแต่งแล้ว กรรมภูมินั้นถ้าเป็นอกุศลกรรม ก็จะได้รับกรรมที่ไม่ดีถ้าเป็นกุศลกรรมก็จะได้รับ กรรมที่ดีคือมีความสุข ในกรรมภูมินั้น เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ถือว่ามีสุขมีทุกข์ปะปนกันไป เมื่อใดกรรมภูมินั้น พานำพาให้เราไปเกิดบนสวรรค์อุบัติบนสวรรค์ ก็กรรมภูมินั้นได้รับแต่ความสุขความเจริญ ได้รับแต่ความสุขถ่ายเดียวไม่มีความทุกข์เลย มนุษย์ทั้งหลายผู้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ควรศึกษาให้ดี ในกรรมภูมินั้น เมื่อเกิด เป็นสวรรค์ หรือเทวะ เกิดบนเทวะสวรรค์นั้นจะได้รับแต่ความสุข จากทิพย์สมบัติทั้งหลาย กรรมภูมินั้น เป็นกรรมภูมิที่เป็นเลิศ เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วได้ทำคุณงามความดีให้ทานรักษาศีล ศีลนั้น บุญนั้นจะส่งผลให้เราขึ้นไปอยู่กรรมภูมิที่ดีคือสวรรค์สมบัติ ในสวรรค์สมบัตินั้นได้รับแต่ความสุขความเจริญได้รับแต่ความสุขจากกามคุณห้า ทั้งมวลกามคุณห้าทั้งหลายที่อยู่ในโลกมนุษย์ไม่ว่าจะมีเงินมีทองร่ำรวยมหาศาล อิ่มเอิบด้วยความสุขสำราญในโลกมนุษย์ ในโลกมนุษย์ ในโลกมนุษย์นั้น ยังถือว่าไม่ดีไม่ถือไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนเสี้ยวของผู้เกิดบนสวรรค์ บนสวรรค์นั้นได้รับแต่ความสุขความเจริญเพราะกรรมภูมิที่ดี กรรมภูมินั้นสูงขึ้นไปบนสวรรค์ ซึ่งเป็นอายุ ก็มากมาย แล้วก็ อาหารการกินก็เป็นทิพย์ ร่างกายรูปร่างหน้าตาก็สวย ด้วยทิพย์สมบัติ ด้วยวรรณะสมบัติที่ตัวเองเคยสะสมบุญบารมี ตอนที่ยังเป็นมนุษย์ ต่อไปก็ ไปเกิดที่สวรรค์ กรรมภูมินั้นมีประสิทธิภาพมาก เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ ให้บุญให้ทาน ทำบุญทำทาน รักษาศีล เราจะได้พบกับกรรมภูมิ กรรม ภูมิที่ดีคือกรรมภูมิที่เกิดบนสวรรค์ แต่แล้วในกรรมภูมิเหล่านี้ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ หรือสัตว์นรก ทั้งหลายตกอยู่ในกรรมภูมิ ตกอยู่ในอำนาจของวัฏฏะ ยังตกอยู่ในอำนาจของการเวียนว่ายตายเกิด เป็นโลกิยะ สมบัติอยู่ เมื่อเรา ทำทานให้บุญรักษาศีลเกิดบนสวรรค์ เราจะได้รับแต่ความสุข แต่แล้วยังมีอีกในการทำบุญทำทาน หรือการทำบุญ ให้ทาน รักษาศีล ยังอยู่แค่สวรรค์ สวรรค์นั้น เป็นกรรมภูมิที่ดีแต่ว่ายังมีกรรมภูมิอีก หนึ่ง คือพรหม กรรมภูมิ คือพรหมนี้ ถือว่าดีเลิศกว่าผู้ตกอยู่ ในกรรมภูมิของสวรรค์ สวรรค์คิดว่าปาณีตสวรรค์คิดว่า เป็นกรรมภูมิที่มีแต่ความสุขแล้ว แต่สวรรค์นั้นยังต่ำกว่าพรหม พรหมนั้นสูงกว่าสวรรค์ การ มุ่งหน้าสู่พรหมนั้น ก็ ทำได้ยากกว่า การ อุบัติบนสวรรค์ ทางเข้าพรหมนั้น หรือพรหมสมบัติ ซึ่งเป็น พรหม ชั้นต่างๆที่อยู่บนชั้นพรหม นั้นก็ทำบุญ ทำคุณงามความดีหรือปฏิบัติธรรม นั้น ให้สูงสูงขึ้นไปอีก เป็นระดับระดับไปตามชั้นพรหม ที่ พวกเราประพฤติปฏิบัติสนใจประพฤติปฏิบัติ การให้บุญรักการให้บุญ การทำบุญ การรักษาศีล นั้น ก็แค่สวรรค์สมบัติ ในเมื่อเรา ให้ทานรักษาศีล อย่างมีประมาณยิ่ง เราก็จะขึ้นไปอยู่ ชั้นสวรรค์สมบัติ แต่ว่าเหนือ ชั้นของสวรรค์สมบัตินั้น หรือเทวสวรรค์นั้นยังมีอีก คือพรหมสมบัติ การที่จะเข้าไปสู่พรหมสมบัตินั้น เราก็ทำอีกวิธีหนึ่ง แต่การให้ ขึ้นไปอยู่พรหมสมบัตินั้น ก็เป็นการทำบุญ ให้ทานรักษาศีล เหมือนกันแต่ให้ทานรักษาศีลนั้นจะเป็นตัวหนุนให้เรา ขึ้นไปอยู่พรหม ไม่ใช่ว่าทางตรง เพราะว่าการให้ทานนั้น หรือซักรักษาศีลนั้น ก็จะขึ้นไปบนสวรรค์ได้ แต่พรหมนั้น ต้องอาศัยการให้ทานรักษาศีล แล้วก็ มาประพฤติปฏิบัติธรรม เข้าสู่ หนทางสู่พรหม เพราะพรหมนั้นต้องอาศัยความ พยายามความเพียร ให้มาก ถึงจะเข้าสู่พรหมได้ พรหมนั้น เป็น เทว พรหม เทว พรหมนี้จะสามารถออกจาก กรรมภูมินี้ได้ กรรมภูมินี้ ก็จะ ติดตามผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม หรือถ้าผู้ประพฤติปฏิบัติเข้าสู่ พรหมนั้น กรรมภูมิ ของพรหมนั้น ทำได้ยากกว่ากรรมภูมิของ สวรรค์ เพราะต้องอาศัยสมาธิ เมื่อเรานั่ง สมาธิได้สมาธิได้ฌานแล้ว เราถึงจะไปพรหมได้ แต่สวรรค์นั้น เราต้อง รักษาศีล และให้ทาน แต่พรหมนั้น เราต้องนั่งสมาธิให้ได้ฌาน ถึงจะเข้าสู่พรหมได้ ฉะนั้นทางสู่พรหม นี้จึงทำได้ยากกว่า การ เข้าถึง สวรรค์สมบัติ พรหมนั้นถ้าใครตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติแล้วก็สามารถจะเข้า สู่พรหมได้ พรหมนี้ จะเป็นหนทางของผู้ปฏิบัติธรรมระดับสมาธิ เมื่อนั่งได้สมาธิแล้ว หรือได้ฌานแล้ว เราถึงจะเข้าสู่พรหมได้ พรหมนั้น มีอายุมากกว่าสวรรค์ มีการเป็นอยู่ปาณีตกว่า ผู้ที่อยู่บนสวรรค์ เพราะสวรรค์นั้น ต้องกินทิพย์ ต้องอาศัยอาหารทิพย์ แต่พรหมนี้ ต้องอาศัย สมาบัติ หรือ อาศัย ฌานกินฌานอาศัยปิติ ในพรหมนี้จึงมีอายุยืนกว่าสวรรค์ ผู้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทั้งหลาย ระหว่างสวรรค์และพรหมนี้ พรหมนี้จะสูงกว่าสวรรค์ แล้วก็ปาณีตกว่าสวรรค์ อายุ อยู่ ที่พรหมนี้ก็มีอายุยืน กว่าสวรรค์ สวรรค์นั้น มีอายุเป็น ทิพย์ น้อยกว่าอายุทิพย์ของ พรหมทั้งหลาย ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายผู้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ผู้ใฝ่บุญกุศล ทั้งหลายควรทราบว่า ผู้ที่ให้ทานรักษาศีล หรือให้ทานแล้วรักษาศีล ก็ไปแค่สวรรค์เท่านั้น แต่สำหรับผู้ มากระทำหรือปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิจนให้เกิดฌาน ผู้นั้นจะไปพรหมสมบัติ ซึ่งสวรรค์นั้นมีอายุน้อยแต่พรหมนั้นมีอายุมากกว่า ผู้เกิด บนสวรรค์ พรหมนั้น เราทำได้ยาก สำหรับผู้ ที่ว่าทำได้ยาก ไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมแต่เมื่อลงมือทำแล้ว ถือว่าไม่ยาก เพราะว่าการเข้า สู่พรหมโลกนั้น เราต้องมานั่งสมาธิ ให้ได้ฌาน เสียก่อน ฌานนั้น มีอยู่สี่ฌานด้วยกัน แต่ละฌานแต่ละฌานไปก็ขึ้นตาม ไปอยู่พรหมสมบัติ ตามฌานที่ตัวเองได้ ระดับฌาน ฌานนั้น จะช่วยให้เราขึ้นไปสู่ พรหม ไม่ตกอยู่ในสวรรค์ แต่ว่า พรหมสมบัตินี้ มนุษย์สมบัตินี้สัตว์นรกนี้ หรือ เทวสมบัตินี้ ก็ตกอยู่ในอำนาจของวัฏฏะ วัฏฏะ คือไม่เที่ยง ย่อมเป็นโลกียสมบัติ โลกียสมบัติ นี้ ก็คือโลกียะ ที่ออกจากโลกไม่ได้ แต่ว่าเป็นโลกียะ ที่ปาณีตขึ้นมาเท่านั้นเอง ระหว่างสวรรค์ กับ พรหมสมบัตินี้ ระหว่างพรหมนี้ จะเสวยสุขที่ปาณีตกว่า ชั้นผู้เกิดบนสวรรค์หกชั้นนั้น พรหมนั้น จะมี ความเสวยสุขอันปาณีตมีความสุขอายุ ยืนนาน กว่าผู้เกิดบนสวรรค์ ฉะนั้นพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทั้งหลาย เราตกอยู่ในอำนาจของ กรรมภูมิ กรรมภูมินั้น เราตกอยู่ในอำนาจของ มันมาแต่ไหนแต่ไร เมื่อเราเกิดมา ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรในโลก สัตว์ต่างๆในโลกก็แสดงว่าเราเกิดมาแล้ว กรรมภูมินั้นก็จะตก เป็นของเราตลอดไป ไม่สามารถออกจากกรรมภูมิเหล่านั้นได้ เมื่อเรามาศึกษาตามหลักธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ขึ้นมาอีก ให้ระดับสูงสูง สูงจนเข้าสู่พระนิพพาน เราก็จะสามารถ ออกจากกรรมภูมิ เหล่านั้นได้ ส่วนกรรมภูมินั้น ก็คือประชาสัตว์ผู้อยู่ในโลกียะ ผู้ไม่สามารถออกจาก วัฏฏะได้ คือ วัฏฏะนั้น มันเป็นสิ่งที่ยาวนาน ไม่หาหาที่สิ้นสุด เบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ ฉะนั้นมนุษย์ทั้งหลายผู้เกิดมา ก็ย่อมได้รับผลกรรมเป็นของตัวเอง ตกอยู่ในกรรมภูมิ แต่กรรมภูมินี้ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงบอกเอาไว้ ว่ากรรมภูมินี้สามารถออกจาก กรรมภูมินี้ได้ ถ้าเรานำเอาคำสั่งสอนของพระองค์ไปประพฤติปฏิบัติ เราจะหมด กรรมออกจากกรรม ได้ กรรมภพ ที่สองไม่มี เราจะหมดการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อเราออกจากกรรมภูมินี้ได้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ผู้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ผู้กระทำคุณงามความดี ผู้ มาศึกษาธรรมะ มาศึกษาวิธีออกจากกรรมภูมิ นี้ ตามลำดับขั้นตอน ในการศึกษา การศึกษา การออกจากกรรมภูมินั้น เราต้องศึกษาให้ดี ศึกษาจากใคร ก็ศึกษาจากผู้รู้หรือศึกษาผู้ ศึกษามาก่อน ในทางการออกจากกรรมภูมินั้น พวกเราไม่ศึกษา พวกเราจึงตกอยู่ในอำนาจของวัฏฏะ หรือตกอยู่ในอำนาจของกรรมภูมิ ตกอยู่ในข่ายของอำนาจของกรรมภูมิ เหมือนปลา ที่ถูก รางแห ควบคุมหัวเอาไว้ แต่เราไม่รู้ว่าเราอยู่ในรางแหนั้น ฉะนั้นกรรมภูมินั้น ผู้ใดเกิดมาผู้นั้นก็ตกอยู่ในอำนาจของกรรมภูมิ สัตว์ทั้งหลายผู้เกิดมา ในโลกนี้ ก็ตกอยู่ในอำนาจของกรรมภูมิ เพราะกรรมภูมิปรุงแต่งแล้วจึงเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะกรรมภูมิปรุงแต่งแล้วจึงกล่าวเกิดมาเป็นสัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้นพวกเรา ผู้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทั้งหลาย ควรหันใจควรสนใจ ควร หันมาศึกษาในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ ศึกษายังไง ประพฤติปฏิบัติยังไง นั้น เราต้องมาศึกษาเสียก่อน นะ การคบสัตบุรุษ นี่สำคัญ มีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม นี่สำคัญ การคบสัตบุรุษ เมื่อเราคบสัตบุรุษ เราก็จะได้ฟังธรรม ได้ฟังพระสัจธรรมแล้ว เราก็มีศรัทธาเรามี ศรัทธาแล้ว เราก็จะทำ ไว้ในใจโดยแยบคาย ว่าสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ ตามหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเรา กำหนดไว้ใจ กำหนดใจโดยแยบคายแล้ว เราก็จะเกิดสติสัมปชัญญะ เมื่อเกิดสติสัมปชัญญะแล้ว เราก็จะมีความสำรวมอินทรีย์ เมื่อเราสำรวมอินทรีย์ แล้ว ทุจริตสามก็ไม่สามารถ จะมีได้ในจิตใจของเรา เมื่อเราไม่มีทุจริตสาม เราก็ ปราบนิวรณ์ห้าได้ เมื่อเราไม่มีนิวรณ์ห้า เราก็มีวิชาคือแสงสว่าง เห็นความเป็นจริงของ กรรมภูมินี้ เพราะกรรมภูมินี้ ถูกอวิชชา ถูกความไม่รู้ ปิดบังเอาไว้ฉะนั้น ผู้เกิดมาเป็นมนุษย์ถูกอวิชชานี้ ปิดบังเอาไว้ คือโมหะนี้มีความหลงอยู่ใน วัฏฏะมีความหลงในกรรมภูมิ มีความหลงในกรรม ที่เกิดขึ้นมาแล้ว เราไม่สามารถออกจากกรรมภูมินี้ได้ วิธีบ่มวิมุตติหรือวิธีออกจากกรรมภูมิ นั้นพวกเราทั้งหลาย ควรสนใจมาศึกษา ควรสนใจมาศึกษาในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า จากผู้รู้จากผู้เคยประพฤติปฏิบัติ ที่ผ่านมาผ่านพ้นมาในการออกจากกรรมภูมินี้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ผู้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ทั้งหลาย อย่านิ่งนอนใจ อย่าประมาท ความประมาททำให้เรากลับมาเกิดอีก ความประมาททำให้เราเกิดอยู่ในกรรมภูมิเหล่านี้ ฉะนั้นเราควรศึกษา เราประมาทเราเกิดมาเป็นมนุษย์ ถือว่าดีถ้าเราประมาทนั้นทำให้เราตายไปแล้วเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์ในอบายภูมิ สัตว์ผู้ตกอยู่ในเหติมสงสาร นั้นเราก็จะได้รับแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขเลย ฉะนั้นเราควรศึกษาให้ดี เราควรสนใจมาศึกษาในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วน้อมนำเอาหลักธรรมนั้นไปประพฤติปฏิบัติ เป็นระดับระดับไป ก็จะสามารถออกจากกรรมภูมินั้นได้ ถึงแม้ว่าภพชาตินี้เราไม่สามารถออกจากกรรมภูมินั้นได้ แต่เราก็สะสมบารมี สะสมบุญบารมีเพื่อจะออกจากกรรมภูมินั้น เพราะว่าวัฏฏะสงสารไม่มีที่สิ้นสุดเบื้องต้นเบื้องปลาย ฉะนั้นเราควรสะสมบารมี บารมีสิบทัศที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงสร้างสะสมมา จนได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้า เป็นสัมโพธิญาณนั้น ก็เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างบารมีมา แต่พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย เดี๋ยวนี้ชาวพุทธทั้งหลายไม่สะสมบารมี ไม่สร้างบารมีเพื่อจะออกกรรมภูมิ เราทุกวันนี้ติดอยู่ในข่ายของกามตัณหากิเลสตัณหา สร้างแต่กรรมภูมิเพิ่มขึ้นไปอีก เราไม่สามารถจะนำกรรมภูมิออกจากจิตจากใจนั้นได้ กรรมภูมินี้มีฤทธิ์ร้ายแรง สามารถดึงเราให้ตกอยู่ในอำนาจของมันได้ ฉะนั้นพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ควรตระหนัก ควรให้ความสำคัญ แก่หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเกิดมาแล้ว ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่ ประพฤติปฏิบัติธรรมถือว่าเราประมาท เมื่อเรามาประพฤติปฏิบัติธรรม ถือว่าเราไม่ประมาท เราประมาทในการเกิดการ ตาย ฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ผู้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ควรศึกษาในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ให้มาก เราจะพ้นออกจากทุกข์ ทุกข์ทั้งหลาย ที่เราว่า ทุกข์ แท้ทุกข์แน่นอนในชีวิต ทุกข์เหล่านี้ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว กองทุกข์เหล่านี้ จะหมดไปโดยสิ้นเชิง เมื่อเราปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรมแทงตลอดในอริยสัจสี่ เราจะหมดทุกข์ทุกอย่างที่อยู่ในจิตในใจ ของเราฉะนั้น พวกเราเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทั้งหลาย ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ผู้ใฝ่ที่จะหลุดพ้นออกจากกรรมภูมิเป็น ของตัวเอง ควร ศึกษาให้มากควร ทำความเพียรให้มาก แล้วจะสามารถออกจากกรรมภูมินี้ได้ โดยสิ้นเชิง